สวัสดีครับ ผมจะพาท่านไปติดตามดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ล่าสุดเขื่อนก็ยังคงพร่องน้ำเพื่อเตรียมรองรับน้ำเหนือเขื่อนที่จะไหลเข้ามาในช่วงฤดูฝนนี้ครับ ฝนที่ตกลงมาในระยะนี้ส่งผลให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีน้ำไหลเข้า สามล้านเก้าแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำในอ่างอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ระดับน้ำในวันอังคารที่ หก สิงหาคมวันนี้นะครับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เมตร สิบสี่ เซนติเมตร จากระดับกักเก็บปกติสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เมตร จากระดับทะเลปานกลาง เมื่อวานนะครับเขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยน้ำออกผ่านทางเครื่องกำเนิดไฟฟ้า กับบานประตูทางน้ำล้นหรือสปินเวย์ในบานที่สาม รวมจำนวน สิบเก้าล้านแปดแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร และในวันนี้นะครับมีแผนการระบายน้ำ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อรักษาควบคุมระดับน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด และเพื่อให้เป็นไปตามมติของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำ ให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างสมดุล ไม่ส่งผลกระทบต่อต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เป็นการพร่องน้ำให้พื้นที่อ่างว่างพอเพื่อเตรียมรองรับน้ำในช่วงหน้าฝนนี้ครับ นี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันอังคารที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ